ศิลปินดังระดับประเทศคนนี้ทำไมถึงได้ส่งกำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
จะเป็นใคร แล้วส่งกำลังใจแบบไหนอ่ะมื้อนี้เราทั้ง3คนจะมาอัปเดตค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้นะพี่น้องค่ะเฮาทั้ง3คนจะมาอัปเดตประเด็นร้อนเนาะ
ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงมากตอนนี้มหากราบดราม่าค่ะพี่น้องค่ะ
ประเด็นร้อน ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่มีดราม่าข้ามปี
อืม
ยังบ่จบค่ะ
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองก็ออกมาไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
สาวกุ๊ก
ก่อนจะไลฟ์เราก็เห็นโพสต์แล้วนะว่าหลุดพ้น
อืม
เออ จุกที่ผ่านมายังไม่จุกเท่าครั้งนี้
อืม
ชัดเจนแล้วนะแพรวเอ้ย มึงหลุดพ้นแล้ว วันนี้มีไลฟ์นะคะ มันสุดๆ แล้วแพรวพราวก็ได้ออกมาไลฟ์เป็นเวลา1ชั่วโมงที่ผ่านมา ไอ้1ชั่วโมงกว่า สาวคำพ้อยเจ้าฟังมาเป็นจังไดแน่
อืม
ในเรื่องนี้
ก็โอ้โหก็คือ
อืม
อืม
มีหลากหลายเรื่องราวในการไลฟ์สดในชั่วโมงเนาะใน
อืม
จ้ะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงนี้คือแบบมีหลากหลายเรื่องราวแบบ
อืม
จ้ะ
มันเราไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนมาโยงก่อนว่า
พูด คือเริ่มต้นพูดถึงประเด็นอดีตสามีไปรู้จักกับเพจที่แขวนแพรวพราวใช่ไหม
อืม ค่ะ
อืม
แพรวพราวก็เลยจุกในเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
ไหนบอกว่าไม่เคยบอกคนให้ไปด่า
อืม
อดีตภรรยา แต่ทำไมไปชนแก้วดื่มไปเจอกันกับคนนี้
ใช
แล้วที่นี่แฟนคลับก็ออกมาเว้าอยู่ว่าเขาก็เป็นแฟนคลับพยบอดีตสามีของแพรวพราวเขาก็เลยไปเจอกันประมาณนี้แม่พี่น้อง
อืม่ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่ดินแน่
อืม อืม
แพรวพราวก็พูดเรื่องที่ดิน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ความหยังหลายเรื่องแห้งพี่น้อง
อืม
อยากฟังก็จังไปเบิ่งเอาหลายแห้ง
เมนหลากหลายเรื่อง
อืม
เลาะ
เล่าวค่ะ
ว่อนโซเชียลจนแพรวพราวก็เว้าอยู่เด้อว่าโหนกระแสบ่ต้องดอกฟังข่อยอยู่นี่
อืม
แต่กระแสโซเชียลเขาบอกว่าไปออกโหนกระแสให้มันจบ
อืม
อืม
พี่หนุ่มก็คือสิปวดหัวอยู่กับเรื่องนี้เพราะว่าผ่านมาเป็นปีแล้ว
จ้ะ ก็ยังบ่จบ
ก็ยังบ่จบ
จ้ะอืม
นี่แหละแล้วศิลปินเพิ่นก็เลยหลายคนก็เลยทักไปให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง
อืม
สิมีไผกันกลับไปเบิ่งนี่มาฟังสาวไอจะอัปเดตให้ฟังว่ามีผู้ใดส่งกำลังใจให้
อืม
ค่ะ
แพรวพราวแน่
จ้ะอย่างพอจากจบไลฟ์ไปแล้วนะคะจบไลฟ์นี้นะคะแพรวพราวแสงทองก็ได้รับกำลังใจจาก
อืม อืม
FC แฟนคลับหลายๆคนที่ส่งกำลังใจให้
ค่ะ
รวมไปถึงศิลปินดังระดับประเทศอย่างสองคนนี้ก็คือคุณบอยสิริชัย
ค่ะ ค่ะ
หมอลำใจเกินร้อยค่ะได้มีการทักหาส่วนตัวนะ
อืม
ทักเข้าไปในแชทนะคะบอกว่ากำลังใจเด้อเพื่อน
อืม
ขอให้มันผ่านไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อืม
แพรวพราวก็ตอบว่าขอบคุณนะเพื่อน ฉันพิมพ์หาเธอตลอดห่วงเสมอ
อืม
กินข้าวแซ่บๆนอนหลายๆลุยงาน พลังล้นๆเด้อรัก
อืม
แพรวพราวก็ได้ตอบว่าฮักแพงเด้อดูแลสุขภาพนะ งานเยอะๆปังๆ บอยศิริชัยก็ได้ตอบบอกว่าขอบคุณครับ
อืม
และทางด้านอีกหนึ่งบอส
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นทางบอสนกค่ะ
อืม
หมอลำเสียงหกนะคะ หรือผู้บริหารวงเสียงหกนั่นเองค่ะให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ
โทรหาเลยนะคะโทรหา
อา
อืม
แม่แพรวเลยบอกว่า
โทรหา
โทรหาครับให้กำลังใจซื่อๆบ่มีหยังดอกย่ายสู้ๆ
อืม
อืม
แพรวว่าอ๋อโทรหาพี่ยุ้ยล่ะโอเค
อืม
เออ
จ้า ขอบคุณนะ take care เด้อบอสนุนำแล้วก็อีโมจิหัวใจบอกว่าเช่นกันนะคะ
อา อืม อืม
ว่างๆจังคุยกันไหมสิโทรเล่นนำไมเด้อ แม่แพรบอกว่าโอเคครับปังๆนะครับ
อืม
อา
เอื้อย เจ้ากันหมาดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อสุขภาพร่างกายบ่ห่วงห่วงแต่สุขภาพจิต
อ
อืม
ื
ห่วง
ม
อันนี้
สุขภาพจิตตั่ว
แม่นค่ะ
คนเราฟังเราก็ยังห่วง เพราะว่าการที่แพรวพราวเพิ่นออกมาไลฟ์โพสต์ครั้งนี้
อืม
อืม
ก็มีน้ำตานำเดะ เพราะว่าคิดเห็นลูก
อืม อืมอืม
แล้วทุกคนก็ส่วนมากก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากให้ลูกอะมาเห็นคลิปคลิปนี้ที่พ่อแม่โต้วาทีกันไปกันมาอยู่นี่แหม
อืม อืมเอา
เออ พอฝั่งนี้ไลฟ์สดปุ๊บ ฝั่งนั้นก็โพสต์ว่าจะฟ้องร้อง
อืม
ฮอดชั้นศาล
อืม
ว่าฝั่งนั้นเสียหายในเรื่องการบริหาร
อ่า จ้ะ
อืม
อันนี้จากความคิดเห็นของสาวไอนะคะสำหรับเรื่องเนี้ยมันจะมี FC ทั้งสองฝ่ายใช่ไหม FC ฝ่ายบอสบิ๊ก
อืม
FC ฝ่ายแพรวพราว
อืม
ทุกคนก็จะมองว่าบิ๊กผิด ทุกคนมองว่าแพรวพราวผิด
อืม อืม
แต่เรามองว่าทุกคนไม่ได้ถูก100%ไม่ว่าจะเป็นแพรวพ่ราวหรือว่าคุณบิ๊ก
ใช อืม
ทุกคนมีข้อดีข้อเสียข้อผิดข้อถูกแต่อยากให้ประเด็นดราม่านี้จบเพราะอะไรเพราะเด็กทั้งสองคนอย่างที่ว่าใครอยากจะให้ลูกตนเองเนี่ยมาเห็นพ่อกับแม่
ค่ะ อืม พ่อกับแม่มาฟ้องกันอืม
นั่งด่ากันแล้วฟ้องร้องกันไม่พอมีเพจนั่นเพจนี่มาด่าแม่ฉันเพจนี้ไปด่าพ่อฉัน
อืม แม่น แม่น
อยากให้ทุกคนจบเพื่อ
อืม
เด็กทั้งสองคนค่ะพี่น้องคะลูกเฮาเองเนี่ยเฮาก็บ่อยากให้ลูกเฮาอ่ะมาเห็นแบบคือไม่อยากให้ลูกมองพ่อมองแม่
แม่น อืม
แบบไม่ดีน่ะทำไมคนมาด่าพ่อฉันแม่ฉันแบบนี้
อืม ไม่ใช่แค่อันนี้ด้วยนะ ลูกไปโรงเรียน แล้วเพื่อนล่ะ
อืม
เขาจะล้อยังไง
อืม
พ่อแม่เพื่อนเขาจะมองยังไง
อืม
เขาจะ
อืม
โดนอันนี้นี่ด้วยกันไหม ลูกนี่แหละ คือส่งผลกระทบมากที่สุด ลูกทั้งสองคนนี่แหละหัวอกคนเป็นแม่จะรู้ค่ะพี่น้อง
อืม อืม
แล้ว นี่แหละ ประเด็นนี้มันก็เลย คือมันจะยาวอยู่นะ ถ้าบ่เคลียร์กัน
ใช่
หมายถึงว่า
ใช่
ถ้าทั้งสองเพิ่นบ่เคลียร์กัน บ่อยากเห็นหน้ากัน บ่อยากอันนี้ก็คือ เออ หรือโทรเคลียร์อะไรให้มันจบไหมว่า
ใช่
มันติดค้างอะไรกันจั่งซี้แหม เราก็ลุ้นอยากให้มันจบ
อยากรู้ว่าติดตรงไหนทำไมไม่คุยให้มันจบไปเลยไม่ต้องพูดถึงกันเลย
แม่น ใช่ อืม
ฝ่ายนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายนั้นต่างคนต่างแยกย้ายทำงานทำหน้าที่เพราะแต่ละคนก็มีทั้งงานแล้วก็ธุรกิจที่เติบโต
อืม อืม
งานก็ล้นมือกันทั้งคู่อยู่แล้วเนาะพี่น้องคะ
แม่น อืม
และล่าสุดเนี่ยพูดถึงเรื่องลูกเนาะ
อืม
อย่างผู้หญิงคนนึงนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว
อืม
เราก็ไม่รู้เนี่ยว่าหมายถึงใคร
อืม
ซึ่งนะคะคุณหญิงลีศรีชุมพลได้ออกมาโพสต์
ค่ะ
แต่มาโพสต์ในช่วงที่มันเป็นประเด็นดราม่าพอดีก็ไม่รู้ว่าโพสต์นี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันกับ
อืม อ่า
ทางด้านดราม่าที่เกิดขึ้นได้ไหมนะสาว
ใช่ค่ะ
อืม
พลอยอ่ะสาวพลอยลองอ่านซิ
อ่า พี่หญิงลีเนาะได้มีการพูดแหละค่ะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วโดนผัวเหยียบย่ำไม่เลิกไม่หยุดฉันคงทรมานนานสงสารลูกแม่ของลูกต้องต่อสู้ดิ้นรนอีกเยอะ
อืม
อืม
แม้แต่
อืม
ทาง ต้องทางบันเทิงแล้วก็หาเงินทุกทางไม่จะเป็นทางบันเทิงทางทุกๆอย่างในการหาเงินอะเนาะก็
อืม จ้ะ
อืม
ต้องสู้ดิ้นรนอืม
ใช่เขาหาเงินคือที่เห็นบอกว่า
อืม
เด็กกำลังโตเนาะค่าใช้จ่ายเขาก็สูงเห็น
ค่ะ
อืม
คุณแพรวบอกว่าไหนจะน้องนาริตะก็เรียนอินเตอร์
อืม
ค่าบ้านค่าของใช้ในบ้านแต่ละอย่างเขาก็ทำงานทำหน้าที่กันไปอย่างที่ว่าแหละเห็นแก่ผู้หญิง
อืม
อ่ะเห็นแก่ผู้หญิงเห็นแก่ลูกผู้หญิงต่อให้จะเคยผิดพลาดก็เขาก็สำนึกผิดไม่เคยบอกว่าตัวเองถูก
อืม ใช
ถูกไหม่คะไม่มีใครผิด และถูกต้องไปซะทุกเรื่อง
อืม
เนาะมันก็มีผิดมีถูกกันบ้างแต่เขายอมรับว่าเขาผิด
อืม อืม
และขอเดินหน้าต่อให้มันจบไปสักทีแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องลูกเห็นแก่เด็กเห็นแก่ลูกแค่นั้นเองค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากแฟนคลับแฟนหมอลำทุกคนนะคะรักศิลปินเสพที่ผลงาน
ค่ะ อืม อืม อืมใช่
ไม่เน้นเสพเรื่องส่วนตัวเนาะ
ใช่แล้วถ้ารักศิลปินก็ต้องรักลูกเห็นแก่ลูกเขาด้วยค่ะพี่น้องเด็กกำลังเติบโตเด็กไม่รู้เรื่องอะไรค่ะ
จริง จริง จ้ะใช่เนาะก็อย่างที่ว่าแหละอยากให้เขาโตมาโดยไม่มีข้อกังขา
อืม อืม
ไม่มีคำตั้งเกิดการตั้งคำถาม
ค่ะ
ถามคนนั้นคนนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้นี่แหละสิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็พึงระวังเราเป็น
อืมอืม
FC ถ้ารักอย่างที่ว่าเลยรักศิลปินก็ต้องรักลูกเขา
ค่ะ
อืม
หยุดได้แล้วส่งกำลังใจและเสพผลงานสนับสนุนผลงานจะดีกว่าค่ะพี่น้องอะ
ค่ะ
ค่ะอืม
สำหรับมือนี้พี่น้องเราทั้ง3คนก็จะฝากประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพอกันไหมคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ